SanMinifarm สวัสดีครับออกมาลัดงัวครับนี่เอาแตะตีนบานไปเลยครับนะ ปากทางออกเลยท่านภาษาวะเนาะภาษาอะไรเขาเลยครับ โอ้เดี๋ยวประท่านเขาเรียนมา ของงามไปแล้วครับออกภาษา เมื่อยเลย
ว่าละบ่เพื่อง
บอครับยากอยู่หมูเผา
โอ้ยนี่คือกันละ
พ่อง่ายดอก ภาษามาแล้วครับนี่ของผู้ใดนอนนี่เนาะ ของพ่อเป้งมั้งครับนะ โอ้ไม่พ่อแม่นครับนะของ พ่อไม่ก่อนพ่อหน่อยหน่อยก่อนครับ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้มวยครับ เดี๋ยวหม้อใหม่หม้อใหม่บ่ น่าจะหม้อใหม่มั้งครับ สองตัวเดี๋ยวของไผ่
ไอ้ ของจ้านเอ็น
โอ้วายอยู่
ของจ้านเอ็นสามโต้น้ำก้นก้นออกหนามูน
โอ้ พอได้ง่วงงามตุนไหม ม่านบ่นั่นสองตัวนั่น
ม่าน
อืม ครับของพ่อเอ็นนี่นั่งหน่อยครับ หน่อยก่อนครับเนาะ ไม่ก่อน นี่เคยไปทายของพ่อหน่อยครับ อันนี้ก็ของ อาสุพรรณครับนี่ นี่ครับได้มาแล้วปีเดียวได้สามแล้วครับ สามแล้ว เอาไปรัดง่วยแล้วครับ โค้งทำสาโค้งทำสาทำนมเล่ ของของของว่านครับนะ แต่ไม่รับ ก็ตามมาด้วยของ เมติกพอไส้แล้วก็สุดท้ายไกลๆก็เป็นของ ของงามก็ของ เอ่อ อ้าว ทภาษาครับที่เมื่อกี้ของอ้ายสุพรรณได้จากของภาษาไปครับเนาะ สุพรรณเป็นก็เลี้ยวไปนี่ครับส่วนเป็นไกลๆเคยมาถ่ายครับ ส่วนผสมมีบุงนาวครับ แล้วก็ ของวันครับ ไปแล้วนี่ก็ของหัวงาม เอามาเลี้ยงครับนะ มาหอยเอาเฮา นี่ตัวตัวพอพันธุ์มันครับนะบ่ดื้อครับตัวนี้ ให้หมอหนึ่งนี่ ให้แดงหน่อยตัวหนึ่งดิ โอ้ผมอยู่ไทย นายหอยเอามาโอ้มาสองตัวมันนี่
แดงสิไล่ไปหาพ่อค้าบ่
แมนตัวไหนสนใจ <laughs> เอาภาษาครับหมานทุกปีครับนะแพ้ยางคัก ในกำไรทุกปีครับนี่ เหลือซ้ำนี่ครับเนี่ย เหลือสี่ครับ อ่าไม่ติกให้ตัวใดที่ว่าเป็นไฟใหม่มัน
ใส่บ่ได้ไหม
ตัวนี้บ่
ฉีดนั่นกินมันฉีดยาความจะปวงผล
ไม่ตีครับอ่ะ เอาไปตองเขาครับนะเส้นทางเขายังอีกไกลครับ เดี๋ยวทางเขาครับปูนครับไป ก็จะย่างไปไกลๆครับไปถึงทางโค้งครับนี่ นี่ก็เขตหน้าทพ่อเต๋า ครับหน้าต้นหมกแซว ต้นหมกแซวหลายครับนี่ แต่พอได้ซิมหน่วยแล้วครับเนาะมันเป็นหรือเปล่าบ่หูครับน่าจะเป็นอยู่มั้งครับเนาะ แต่บ่เห็นเป็น มาเก็บบ่ได้มาเก็บกับทางเขาเขาเขาอยู่ไกลครับ นี่ครับ ทางเขาบ้าน ก็จะเลาะไปย่างไปมื้อนี้ครับย่างมากครับมื้อนี้ เอาบรรยากาศจักน้อยครับเนาะ ควายมาลัดถ่ายควายเอ่ยงัว งัวเพิ่น มาก่อนครับเนาะพวกเลี้ยงครับ เลี้ยงทางนี้กันแต่ว่าสำหรับ SanMinifarm ก็ เลี้ยงเนี่ยปล่อยเนี่ยกับไปเลี้ยงพูนครับใส่ไปเลี้ยงกับไปเลี้ยงคนละที่ครับไปเลี้ยงเท่านี้เพิ่นบ่อยู่ครับเพราะเพิ่นจะไปบนไรทุ่งไปไกล ถ้าเลี้ยงก็เลี้ยงคนละฝั่งเลยครับเนาะ ดาวครับดาวควายงามครับโอ้ยคำใหญ่เด้ น่ารัดควายครับ คุณควายเพิ่นเขาทำไม่ดม ดมก็แม่ม่วนครับ เอาละครับเฮางัวเฮาอยู่ไกลครับ เพิ่นรัดควายเพิ่นอยู่นี่ครับ อันนี้ก็แม่นครับเนี่ยเอาแม่กองมาครับนะ หลายขอกครับอยู่นี่ เก็บเลเวลไปเรื่อยๆครับนี่ขอบพอไส้ครับนะพอไส้ไม่เลี่ยงครับนะ เพิ่งจะขอดไม่ก็มีครับนะ ที่ผ่านมาก็จะมีของภาษาหนึ่ง เอ่อ อะไรอีกล่ะ ภาษาหนึ่ง น้อย เอ็น พอน้อยพอเอ็น ไอสุพรรณ พอทินครับนะ สี่แล้ว เมติกหาครับเนาะ <coughs> พอสักหกครับเจ็ดนี่ครับ เจ็ดพอซ้ายครับเนาะ เก็บเลเวลเข้าไป สกายแล็บเพิ่นครับเนี่ย ฉายาสกายแล็บเร็วขนาดครับ งูมาหาเสือครับ ไป เสือแดงครับนี่ SanMinifarm ใส่เสือลายครับ อ่านทางดังใส่ครับให้เสือลายนะครับเนาะ เป็นของใหม่เป็นครับ ของใหม่เพิ่นได้ของใหม่ เพศเมียครับเนาะ ของผู้ชาย ไปแล้วครับ ไก่มาลัดงูครับ ไก่ในหูครับนะ เอานี่ไม้แล้วครับสองมือแล้วครับน้ำมูไม้ละ คอกน่าจะเป็น หมวกของ แม่กลมกับพ่อพันธุ์ครับนี่เพิ่นนำลูกเพิ่นมาครับ มาก่อนมุยแล้วครับนะ เพิ่นเคยมาแล้ว รอบนึงแล้วเพิ่นอาจจะยามครับนะ มาก่อนฝูง นี่ครับ เป็นของแม่กลมกับของพ่อพันธุ์ครับเบื้องลักษณะเนี่ยเป็นของ แม่กลมพ่อหำนะครับเนาะขึ้นมาก่อนเลย หมู่เพิ่นก็อยู่แถวๆนี่แหละครับเนาะกำลังทยอยขึ้นมาผมเห็นอยู่ครับ น่าจะแม่นครับนะครับไปต่อครับไปขวางทางเพิ่นไว้กัน เพิ่นสิบ่ย่างครับเฮาย่างไปก่อนเราเลย เอามาอีกครับนี่ เอาแม่กลมครับเนาะตามกันมาครับฝูงไปใส่ครับเนาะ เอื้อนกันเพิ่น มาอีกแล้วนี่ มาบ่ทันกันแล้วนี่ ปกติเพิ่นจะ เป็นคอกที่ งัวขึ้นคำนะครับเนาะเพิ่นจะมารับคำ ไปแล้วครับเพิ่น สวนแสงไปเลยทางเพิ่น ใกล้จะถึงทาขึ้นแล้วครับนี่ไปตรง เลยกกกฐินลงไปนี่มีช่องทางลงนี่เป็นทาขึ้นคือเก่าครับทุกปีครับ ทาลงก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ ตรงทางโค้งมานี่บ่ไกลครับซื้อต้นยูคาต้นนั้นครับน้องโน ของมันจาน นี่ครับปลา กกเสียวครับต้นเสียว ทาลงอยู่นี่ครับทาขึ้นอยู่นี่ปะนี่ นี่ครับขึ้นมานี่ทุกปีครับนี่ ขึ้นมาตรงนี้ครับหน้า ทำแม่นางพอซักขึ้นมานี่ ทำแม่ตวนตรงมานี่ครับ เอาไหมครับ บ่เห็นแล้ว มันไปน้ำมูบ่ ขี่เบื้องนั้นเนี่ย ไปลัดงัวละ
ย่านโทรศัพท์ตกอยู่นี่
มีรถครับนะ รถหนังซ้ายมากครับหลานครับนะไปเลยครับ ไปแล้วครับ อ่ะ ลูกมิกแหลมสิงไปแล้ว มาลัดงัวกันครับ ทั้งงัวมันไม่ค่อยได้เข่าฝูงมากครับ โผล่มาแล้ว ไอ้อาร์ตมา
ลงมามาหลบกล้องลุงก่อนเร็วเร็วเร็ว อ้าวกูบังด้วยไหม
ไอ้บ้างครับนะ เอาละครับของแม่ย่อยมาก่อนครับเนาะ
หลบ กล้องลุง
แม่ย่อยเอ้ยแม่ย่อยเมียก่อนขึ้นมาก่อนเลย ไปไปเว้ย
จะดูกัน
เบิ่งที่หลังว่าเจ้าของมีบ่นั่น อ้าวพ่อเตี้ยครับ
ถ้าเกิดวัวเราไม่อยู่ก็นู่น ไม่ดูไม่รู้
เอารถขึ้นมาแห้งนะครับ จอดก่อนจอดก่อนครับจอดก่อนครับ เอาเรามาครับเอาเอาไม่ได้ฟางก็มาครับ เร็ว ทีมงานเขาไล่มาเรียบร้อย ว่าเห็นนะครับเนาะ อะ ไล่ควายไว้บ่ ควายผู้ใด โอ้
นอนจะได้กลุ่มนี้เนี่ยละเอาไปเบิ่งกันนะ
บอเนี่ย
เอา ยังไม่ทันหมดตัวนั้นนี่เด้โมแม่นสิแม่นอยู่ว่ะนี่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  นี่เด้
ใช่
นั่นไง
อ้ายพี่นี่นี่พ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 ี่นี่นี่นี่
ไอ้
ลักษณะ
ครับมาเราไม่ได้ฟังกันมากครับนะ นะครับ ไปเลยไปเลยไปคนไร
มันก็มากระโดดพร้อมเลยดิ
<laughs> กุ๊กไก่ ครับเอาไล่งัวต่อไปครับไปแล้วครับมาเมื่อนี้ ครบงัวแล้วครับมา งัวไม่ควาย เรามานี่สำนีสักก่อนครับขอบคุณท่านที่ตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ